อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันอีกนะคะกับคุณครูนาวินีรายโยคารีนะคะคุณครูสอนชั้นอนุบาลปีที่สองนะคะวันนี้เรามาเรียนเรื่องของพยัญชนะต่อนะคะลากฝึกลากฝึกเส้นประพยัญชนะนะคะสัปดาห์ที่แล้วคุณครูสอนเรื่องกอไก่แล้วก็ขอไข่ให้นักเรียนอ่านแล้วก็ฝึกลากตามเส้นประนะคะสำหรับสัปดาห์นี้อีกเพิ่มอีกสองแผ่นก็คือคุณครูสอนเรื่องขอขวดคอควายนะคะขอขวดและคอควายเพราะฉะนั้นให้นักเรียนสังเกตก่อนนะคะก่อนที่นักเรียนจะฝึกเขียนตามรอยเส้นประกับดินสอให้นักเรียนดูพยัญชนะที่คุณครูชี้ดูก่อนนะคะพยัญชนะตัวนี้เราอ่านว่าขอขวด นักเรียนอ่านตามครูเลยค่ะขอขวด อ่า นะคะ คอควาย อ่านตามเลยนะคะคอควาย อ่านักเรียนอ่านตามเสร็จแล้วนักเรียนดูนะคะวิธีการเขียนขอขวดเขียนอย่างไรให้ถูกต้องวิธีการเขียนคอควายเขียนอย่างไรให้ถูกต้องนะคะครูจะครูจะหัดให้นักเรียนเริ่มเขียนให้ถูกต้องเลยนะคะเวลานักเรียนเขียนเวลานักเรียนเริ่มเขียนกอไก่ถึงฮอนฮูกนักเรียนจะได้เขียนได้อย่างถูกต้องให้นักเรียนไปเริ่มจาก วงกลม นะคะ เริ่มวงกลมเริ่มลากจากวงกลม นะคะ ลากจากวงกลม แล้วก็ลากขึ้นแล้วก็ลงล่างลากขึ้นแล้วก็ลงล่างลากลงมาเรื่อยๆนะคะแล้วก็ลากต่อลากไปข้างบนนี่คือวิธีการเขียนขอขวดที่ถูกต้องนะคะนักเรียนอย่าอย่าลากจากหลังมาข้างหน้านะคะให้นักเรียนสังเกตทุกครั้งที่เขียนพยัญชนะนะคะให้สังเกตหัวที่เป็นวงกลมก่อนเราจะเริ่มจากจุดนั้นก่อนนะคะมาดูตัวที่สองก็คือคอควาย นะคะคอควายให้นักเรียนเริ่มจากวงกลมเหมือนกันค่ะ นะคะลากจากวงกลม แล้วก็ลากลงมา แล้วก็ลากขึ้นแล้วก็ลากลง นะคะนี่คือตัวคอควาย นะคะนักเรียนให้นักเรียนเสร็จนะคะขอขวดแล้วก็คอควายเสร็จเรียบร้อยแล้วนักเรียนระบายสีขวดสามใบ นะคะใบที่หนึ่งใบที่สองใบที่สามระบายสีภาพขวดสามใบแล้วก็อ่านขอขวดตามนักเรียนจะได้ฝึกรู้ว่านี่คือพยัญชนะขอขวดเขียนอย่างนี้นะคะต่อไปพยัญชนะคอควายนักเรียนเขียนเสร็จแล้วระบายสีควายและนักเรียนก็อ่านตามว่าคอควายและฝึกเขียนนักเรียนจะได้รู้ว่าพยัญชนะสองตัวนี้คือขอขวดคือคอควายนะคะเอาอันต่อไปค่ะพลิกเป็นหน้าต่อไปคุณครูให้สัปดาห์นี้สองหน้านะคะอ่าคอควายเสร็จแล้วต่อไปคอคน นะคะอ่านตามนะคะคอคน นะคะ คอระฆัง คอระฆัง เวลานักเรียนทำที่บ้านนะคะ การบ้านให้อ่านตามคุณครูด้วยนะคะ สำหรับคอคนนักเรียนนักเรียนก็ไปดูวงกลมก่อนนะคะให้ลากให้เริ่มจากวงกลมก่อนแล้วก็ลากลงมาแล้วก็ขึ้นข้างบนนะคะขึ้นข้างบนแล้วก็ลากลงมาจนถึง จุดสุดท้ายนะคะนักเรียน ลากเส้นประจนถึงคอคนสุดท้ายเลยนะคะและระบายสีคอคนนะคะตัวสุดท้ายของสัปดาห์นี้ที่คุณครูให้นักเรียนฝึกเขียนก็คือตัวคอระฆัง นะคะคอระฆังนักเรียนก็เริ่มจาก วงกลมก่อนแล้วก็ก็ลากขึ้นไปข้างบนนะคะตามคุณครูนะคะลากขึ้นมานะคะลากลงมา มาข้างหน้า ลากลงมาข้างล่างแล้วก็ลากขึ้นไปข้างบนเป็นคอระฆังทำจนถึงตัวสุดท้ายและนักเรียนอ่านตามว่าคอระฆังหลังจากนั้นให้ระบายสีภาพสองสีนี้เป็นอันว่าเสร็จนะคะการบ้านของสัปดาห์นี้นะคะคุณครูก็ อธิบายการบ้านสองหน้านี้สัปดาห์นี้เพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ